ครับสวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมเลิกงานยามดีนะครับผมวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เซลเอ็มนะครับมีเลิกงามยามดีมาส่งมอบเจ้า Chevrolet Corolado นะครับคันสุดท้ายของโชว์รูมเลยในเดือนนี้นะฮะมาส่งมอบให้กับคุณลูกค้าแนะนำของเรานะครับคุณเอ็มนะฮะถามคุณเอ็มนิดนึงครับว่าคุณเอ็มเนี่ยอ่าวันนี้เดินทางมารับรถจากจังหวัดไหนครับผม
เดินทางมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
อำเภออะไรฮะ
อำเภอจตุครับ
ตู่เนาะก็เป็นคนทางอีสานใต้นะครับผมบ้านบ้านเดียวกันเลยแล้วก็ถามคุณเอ็มนิดนึงว่าได้รับส่วนลดโปรโมชั่นอะไรบ้างครับผม
ส่วนลดมัดจำก็สองหมื่นครับ
มีมีเพิ่มเติมไหมมี
มีเพิ่มเติมอีกเยอะครับมากมายครับ
มีเพิ่มเติมด้วยนะครับผมก็เจ้าโคโลคันนี้นะครับก็ได้ส่วนลดพิเศษจากทางโชว์รูมเราไปเลยแล้วก็ถามคุณนิดนึงว่ามีความประทับใจหรือว่ารู้สึกยังไงบ้างในการมาเช่าซื้อรถยนต์ที่ Perfect Car รถยนต์มือสองเราครับ
ก็ประทับใจครับเซลเอ็มบริการดีครับ
ขอบคุณครับอ่ะโอเควันนี้นะครับผมก็ขออนุญาตส่งมอบเจ้า Chevrolet Corolado นะครับผมตัว cab คันนี้ให้กับคุณเอ็มไปใช้งานต่อไปนะครับขออนุญาตฝากโชว์รูมไปนิดนึงโชว์รูมตั้งอยู่ที่ถนนลาซานนะครับผมซอยลาซาน แปดสิบเจ็ดแขวงบางนาเขตบางนากรุงเทพมหานครนะฮะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ติดต่อด้านล่าง ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด หก นะครับสำหรับวันนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็ขอให้รถคันนี้นำพาสิ่งดีๆมาสู่ครอบครัวส่วนตัวคุณเอ็มด้วยนะครับผมร่ำรวยเฮงๆตลอดปีนะครับสำหรับวันนี้เซลเอ็มขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ